ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นการเล่าเรื่องรอบกองไฟ ซึ่งก็เป็น เอ่อเป็น เป็นสิ่งดีๆที่เราจะได้มา มาถ่ายทอดสู่กันฟังนะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นในวันนี้เมื่อเมื่อเรามารวมกันแล้วเนาะก็ ก็จะให้พวกเราได้ได้พูดคุยกัน แลกเปลี่ยนกัน นำสิ่งที่ เอ่อที่เราที่เราอยากจะบอกอยากจะ สื่อสาร นะครับ อยากจะเล่า ให้กับคนอื่นๆฟัง
อ่ะพ่อเป็นคนนิสัยยังไงอ่ะอยากรู้
นิสัยดีค่ะ
ขยายคำว่าดี
ดีมากค่ะ
อ่ะเช่นข้อหนึ่ง
พ่อขยันค่ะ พ่อพาไปเล่นบอลค่ะ แล้วก็ พาไปได้ประสบการณ์จากหลายๆรุ่นเวลาไปเล่นค่ะ แล้วก็บางวันถ้าหนูขี้เกียจซักผ้าพ่อก็ซักให้ค่ะ แล้วก็ ล้างจานพ่อเป็นคนล้างกับข้าวพ่อเป็นคนทำค่ะ
อ๋อพ่อทำกับข้าวอร่อยไหม
แซ่บค่ะเอ้ยอร่อยค่ะอร่อยค่ะ อืมเวลาพ่อเล่นบอลค่ะ เวลาเวลาพ่อเล่นกลัวพ่อไปเล่นแล้ว <coughs> กวนเขาเกิน แบบแล้วได้ทะเลาะกันเวลาเล่นค่ะ อย่านอนดึกหลาย
มีสาวมาจีบพ่อไหม
โอ้โห
ไหนเล่าซิเล่าซิขยายขยาย
ไม่รู้ค่ะ ถ้าอยาก
นะ
<laughs> รักมากเลยค่ะ
อืมแล้วในความฝันเราคือถ้าเราอยากเรียนอยากเรียนอะไรแล้วอยากจะดูแลพ่อแบบไหนบ้าง
หนู อยากเล่นแค่กีฬาอย่างเดียวค่ะเรียนจบก็ไปต่อโรงเรียนที่เขา เล่นกีฬาค่ะ
คือพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะมันก็ ลำบากอย่างหนึ่งก็คือเราต้องดูแลลูกทุกอย่างเลย นะซึ่งต่างจากคนที่มีทั้งพ่อทั้งแม่ ถ้ามีทั้งพ่อทั้งแม่ก็ ส่วนหนึ่งก็จะได้การอบรมเลี้ยงดูจากแม่ส่วนหนึ่งแหละ แต่ถ้าอยู่กับพ่อเลยก็คือจะได้พ่อไปเต็มๆนะนิสัยก็จะเหมือนพ่อถ้าพ่อขี้เกียจก็จะขี้เกียจเหมือนพ่อ นะถ้าพ่อขยันก็จะขยันเหมือนพ่อ นะครับก็มันก็จะได้แต่ถ้ามี ถ้ามีแม่มาอีกคนหนึ่งก็เขาก็จะได้ซึมซับ นิสัยอะไรจากแม่ นะถามว่าถามว่า เลี้ยงลูกคนเดียวเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยนะ นะครับแต่แต่เราก็เลี้ยงได้นะครับเลี้ยงได้ในส่วนที่ อ่าเราสามารถดูแลจัดการได้ นะครับก็ประมาณนี้
ผมมีคำถามมีคำถามหนึ่งครับว่าที่คุณกุ๊กเห็นลูกได้เล่นหนังมีพัฒนาการกล้าเล่นกล้าแสดงออกได้ทำอะไรที่มันที่เราไม่เคยเห็นที่เราไม่คิดว่าเราจะมีวันนี้ครับตัวผมเองก็อยู่ที่นี่มาหลายปีก็เลยรู้สึกว่าเออคุณกุ๊กมีความรู้สึกไงบ้างเห็นลูกสองคนที่แบบก้าวมาถึงจุดนี้ได้
เออคือรู้สึกดีใจมาก นะมันเป็นโอกาสหนึ่งของเด็กเลยนะ นะครับโอกาสหนึ่งที่เด็กไม่สามารถบางคนไม่สามารถที่จะมา มาถึงจุดนี้ได้ นะครับเราได้รับโอกาสจาก ผู้ใหญ่ใจดีและหลายท่าน นะครับที่ส่งมอบโอกาสให้กับเด็กนะพอเราเห็นเด็กได้รับโอกาสแล้ว เด็กมีโอกาสแล้วแล้วก็เด็กเข้าไปรับโอกาสตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยต่อเด็กหนึ่งก็คือเขาได้พัฒนาตัวเขาเอง นะครับพัฒนาผมคิดว่า ยังไงก็ต้องได้เปรียบคนอื่นนะครับถ้าเรา ถ้าเรามีโอกาสที่ได้ทำอะไรนะให้รีบทำ นะครับ เพราะว่าโอกาสเหล่านั้นมันอาจจะไม่ย้อนกลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่งก็ได้ นะหากมีโอกาสได้ทำอะไรนะครับจงรีบทำนะเหมือนน้องปันปันกับปอนทุกวันนี้ ครับมีโอกาสได้ถ่ายหนังนะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลย นะซึ่งเด็กหลายคนไม่มีโอกาสตรงนี้นะแต่เรามีโอกาสเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะมีโอกาสได้แข่งกีฬาได้เล่นบอล นะซึ่งหลายๆคนก็ไม่มีโอกาสตรงนี้เหมือนกัน นะเรามีโอกาสเราก็ต้องทำให้ดีที่สุด นะครับ มีโอกาสได้เรียนหนังสืออันนี้สำคัญมากเลย นะครับหลายๆคนก็ไม่มีโอกาสตรงนี้เช่นเดียวกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นทางปัจจัยทั้งผู้ปกครอง มีปัญหาทางครอบครัวนะครับ
พี่สาวเป็นคนยังไง
ขี้เกียจ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก่อนทำไมถึงคิดว่าพี่เป็นคนขี้เกียจเราอาจจะมองพลาดไปก็ได้ เพราะอะไร
ไม่อาจจะไม่เห็น หนูบอกให้พี่ปองปอนไปพาหนูไปเอาชุดนอนพี่ปอนบอกว่าขี้เกียจ
เขาอาจจะแบบว่าเขาทำงานเหนื่อยหรือเปล่าอ่าเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากให้เราช่วยตัวเองไหม ในมุมอื่นเงี้ย
เขาเดินเล่นอยู่ค่ะ
อ่า <laughs> เรารักพี่ไหม
รักค่ะ
รักมากแค่ไหน
รักมากเลยค่ะ
อ๋องั้นหันหันหันได้บอกสิพี่ว่ารักพี่มากไหม
มากค่ะ
อ่า แล้วความรู้สึกต่อพ่อเป็นยังไงบ้างในความรู้สึกหนูพ่อเป็นคนยังไง
พ่อเป็นคนดีค่ะพาพาหนูเล่นบอลค่ะ
อ่าหนึ่งพาหนูเล่นบอลสอง
สอง ซักผ้าให้ค่ะ
อ๋อสาม
ทำกับข้าวให้ค่ะ
สี่ ปิ๊บปิ๊บไม่ใช่ <laughs> สี่
ถ้าถ้าหนูไม่กล้าอาบน้ำพ่อจะอาบให้
อ๋อ
พ่อจะเฝ้าพ่อจะเฝ้า
แล้วทำไมหนูถึงกล้าเล่นเล่นหนังในปีนี้เพราะอะไร
อยากลองกล้าแสดงออก
อ่าเราได้เล่นแล้วเป็นไงบ้างครับ
สนุกค่ะ
อ่าเรารักพ่อไหม
รักค่ะ
รักแค่ไหน
รักมากเลยค่ะ
หันไปบอกพ่อสิว่ารักพ่อแค่ไหน
รักมากเลย
อ่าปรบมือให้บอมบันหน่อยครับ